ก็สวัสดีทุกคนกันเลยนะผมวันนี้นะครับเราอยู่กันใน map Toilet Tower Defense นะครับวันนี้นะครับเราจะมาจัด tier list ตัวละครทุกตัวในเกมนี้นะครับผมก็หลังจากเนี่ยที่ระบบ trade มานะครับผมก็ได้มีโอกาสลองตัวละคร เกือบทุกตัวภายในเกมนะผมก็คือพูดง่ายๆคือลองทุกตัวแล้วนะยกเว้น Repair Drone นะครับ คือจากที่ผมลองมาเนี่ยมันก็มีตัวบางตัวที่เก่งบ้างกากบ้างนะครับ และในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาถือวิสาสะจัด tier list กันนะครับอ่ะไม่พูดมากกันเช่นเคยนะผมเดี๋ยวเราไปที่ tier list กันเลยครับผม ตัด ตอนนี้เราอยู่ที่ tier list กันแล้วนะครับก็สำหรับระดับ basic ถึงระดับ rare เนี่ยผมก็จะเซตเอาไว้นะครับผมจะได้ประหยัดเวลาในการทำคลิปนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มจากระดับ Epic นะครับแล้วก็ไล่ระดับไปนะ ตั้งแต่ระดับ Epic Legend Mythic นะครับแล้วก็ Exclusive นะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกับ Epic กันก่อนเลยนะครับสำหรับ Epic นะครับตัวแรก Medic นะผมเอาไป S เลยนะตัว Heal นะครับตัวนี้เนี่ยจำเป็นใน Toilet HQ นะครับสำหรับ Medic Cameraman นะครับ Cameraman เอ้ย Camera Helicopter นะครับขออภัยนะก็ยังใช้ได้อยู่นะถึงจะโดน nerf มานะจำไม่ได้แล้วนะครับว่าโดน nerf ตอนอัปเดตไหนนะครับแต่ก็ยังดีอยู่นะครับ TV Man ไซส์ใหญ่นะครับ อันนี้เอาไว้ solo Desert ได้นะครับแล้วก็สามารถเอาไว้เคลียร์พวก toilet ตัวเล็กๆนะผมใน Camera HQ ได้ด้วยนะครับต่อไปนะผมเป็น Cameraman ไซส์ใหญ่นะครับก็เอาไว้ solo Desert ได้นะครับแล้วก็ Camera Woman นะผมระดับ Epic นะอันนี้ก็เอาไว้ solo Desert ได้เช่นกันนะครับตอนนี้ระดับ Epic หมดเป็นที่เรียบร้อยนะผมระดับต่อไปก็คือระดับ Legendary นะผมตัวแรกนะครับเดี๋ยวขอย้ายแป๊บนึงนะครับ ก็คือ Dark Speaker Man เอาไป S เลยนะยืนต้นเกมได้ดีมากนะครับแล้วก็ต่อไป Ninja Camera Man ร่างธรรมดานะครับเอาไป S เช่นกันนะครับ2ตัวนี้เนี่ยมีความคล้ายกันอยู่นะครับผมก็คือสามารถยืนต้นเกมได้เช่นกันนะแล้วก็2ตัวนี้เนี่ยจะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันนั่นเองนะครับแต่ผมก็ให้ภาษีพอๆกันนะครับ ต่อไปนะผมเจ้า Mech Camera Man นะครับตัวนี้นะผมโดน buff มานะครับผมก็คือการ revamp นะครับ damage เยอะขึ้นนะครับมีการโจมตีที่หลากหลายขึ้นนะครับแต่ว่าราคาอัพเท่าเดิมนะก็ให้ S ไปเลยสิครับรออะไรนะครับS ข้างหน้าเลย นะครับต่อไป Titan TV Man นะครับตัวนี้ก็เป็น LE ระดับ Legendary ตัวเดียวภายในเกมนะครับ S นะครับ ตัวนี้ ต่อไปนะครับผมLaser Cameraman Car นะตัวนี้ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ meta นะครับผมก็ลงได้ทุกโหมดนะตั้งแต่โหมด Easy ยันระดับ Nightmare เลยนะครับผมก็ไปได้หลายทีมนะครับสามารถยืนต้นเกมได้ด้วยนะครับผมหลังเกมก็ดีนะครับ ผมให้ meta เลยนะครับผมตัวนี้นะครับ Secret Agent นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวไว้กันพวกมอนหลุดนะครับก็ ส่วนตัวเนี่ยถ้าเกิดว่าเล่นหลายคนเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะมีประโยชน์นะผมเพราะว่าแบบเราวางขายนะผมก็สแปมแบบไปได้เรื่อยๆเลยนะผมเอาไว้เคลียร์มอนหลุดได้ดีมากนะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยผมจะให้แค่ A พอนะครับ Titan Speakerman เช่นกันครับผมให้แค่ A นะครับ ต่อไปจะเป็นระดับ Mythic นะครับ ตัวแรกนะผม Titan Cinema นะครับผม เป็นตัว AOE ที่ดีที่สุดในเกมแล้วนะครับณตอนนี้นะครับ เอาไป Mythic นะครับ ต่อไปอัปเกรด Titan Speakerman นะผมตัวนี้อัพถูกนะครับผม damage อาจจะน้อยกว่า Mythic ตัวอื่นนะครับ แต่ว่าก็ใช้ได้นะ มี AOE ที่ค่อนข้างใหญ่นะ ถึง damage AOE จะไม่ได้แรงมากนะครับ แต่ว่าเอาไว้เคลียร์มอนตัวเล็กได้ดีมากๆเลยนะครับ ต่อไป Meta นะครับ ต่อไปนะผม Mythic ตัวสุดท้ายนะ อัปเกรด Titan Cameraman ตัวนี้นะครับก็เป็นตัวที่วงกว้างนะครับ แล้วก็ตีแรงนะผมอาจจะแพงกว่าอัปเกรด Titan Speakerman นะ แล้วก็อีกอย่างเนี่ยเขามี AOE นะผมที่เป็นแบบไฟนะผม เป็นแบบตีติด burn นะผม แต่ว่า AOE เขาเนี่ยค่อนข้างเล็กนะครับ แต่ก็ได้ใช้นะ ใช้ได้ดีอยู่นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นให้ SS เหมือนกันนะครับ ต่อไปเป็นระดับ Exclusive นะครับ Camera Repair Drone นะครับผม S นะครับ ตัวเงินนะครับ ตัวเงินผมให้เป็น SS เลยนะผมต้องมีนะตัวนี้นะผมแนะนำนะผมควรมีนะ ใครแบบว่าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ย ถ้ามีจะทำให้เกมเล่นง่ายขึ้นมากนะ จะทำให้การ solo Camera HQ Toilet HQ เนี่ยง่ายมากขึ้นนะครับ ต่อไป Titan Cameraman นะครับ อันนี้เอาไปนะผม เอาไป S นะครับ ก็ยังใช้ได้อยู่นะ TV Woman นะครับผมก็เอาไป A นะผม เป็นตัวโซโลนะครับผมก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะผม แล้วก็ราคาแค่ 99 Robux เองนะ แล้วก็ Engineer Cameraman นะครับผม อันนี้ SS ไปเลยนะครับผม เป็นตัวที่หาค่อนข้างยากนะครับ แต่ก็โหดนะผมสำหรับผมถือว่าคุ้มค่านะ 1%นะครับ ต่อไป Jetpack Cameraman เนี่ย ตัวนี้นะครับผมจะให้ S บวกนะครับ ก็คือจะให้กึ่งกลางระหว่าง SS กับ S นะครับ ก็คือ S บวกนั่นเอง ก็จะเอาไว้ตรงนี้นะผม ตรงหน้าสุดตรงนี้นะครับ ก็สำหรับ tier list ของผมนะผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับผม วันนี้ก็ต้องขอตัวแค่นี้ครับผม บ๊ายบายครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ สำหรับใครเนี่ยที่อยากเอา tier list ไปจัดเองนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเองเลยนะครับผม โอเค bye จริงๆละ บ๊ายบาย